สวัสดีครับช่างหน่อง
ครับสวัสดีครับเนี่ย
ตอนนี้เป็นไง
พร้อมจะส่งแล้ว
พร้อมจะส่งแล้ว
ครับ
โอ้โห
หลังคาเปิดแล้ว
ข้าง ทำได้สวยนะครับเนาะ
<laughs> เปิดโล่งหมดเลย
โชคอย่างใหญ่เลยเนาะ
ใช่โชคใหญ่ครับ
เป็นโชคของอะไรฮะ
ของรถตู้ E25 ครับ
รถตู้ E25
ครับ ตัวใหม่
ตัวใหม่
ใช่
อ๋อนิสสันนี่รถตู้นิสสัน
เออแวน
E25 ตัวใหม่
ครับครับ
อ๋อใส่ข้างละ2ตัว
ครับ
เอาอยู่เลยใช่ไหมครับ
อยู่เลยครับไม่ลง
อ๋อ นี่เปิดประตูได้สองข้าง
<laughs> ครับ
เปิดด้านข้างได้สองข้าง
ครับ
ใส่ยางกันน้ำให้ด้วย
ครับ
อ๋อมีกรอนให้ด้วย
ครับ
เวลาเราปิดแล้วก็ใส่กรอนไว้ใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่
อ๋อ ครับ เดี๋ยวช่างหน่องพาดูรอบคันอีกทีเนาะ
ครับ
ครับเดี๋ยวพาดูรอบคัน
ครับ
ตอนนี้ ไฟเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่เดินไปเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
หน้าปัดก็ใส่เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
ครับ
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนเนาะ
ครับครับ
เดี๋ยวไอ้ทางนี้
ยังเดี๋ยวแบตยังกำลังใช่ใช่
เราต้องใส่แบตอยู่ อ๋อเปิดได้ช่างเปิดให้หน่อย
เปิด ลองก็ลองเปิดไฟหมากดู ครับผม
นี่ครับ ไฟติดหมดแล้ว
ไหนไฟหลี ได้ไหม พอไฟพอไหม
เสียงอะไรเสียงปั๊มติ๊กป่ะ
ใช่ไอ้ พัดลมมอเตอร์ ปิดประตู
อ๋อ
ครับ
ครับ อันนี้ก็คือ
นี่ เนี่ยเปิดแล้วประตู
ประตูเป็นประตูอะไรนะฮะประตูไฟฟ้า
ตู้ลมครับ
ประตูลม
ครับ
อ๋อ ช่างลองปิดดิ
ปิดดูครับ
อ๋อประตูใช้ได้ดูดอย่างดี
ครับ <laughs>
ครับ
โอเค ตู้เรียบร้อย เดี๋ยวเราขึ้นอึ๊บ
ครับ อ๋อข้างบนนี่ไฟเพดานก็ติดแล้ว
ครับ
ไฟเพดานก็ติดเป็นระบบสัมผัสบอกหรือไง
ไม่มีสวิตช์
มีสวิตช์
ครับผม
อ๋อ ช่างหน่องลองเปิดข้างนี้ดิล่ะ
ต้องปิดประตูก่อน
อ๋อต้องปิดประตูก่อน
ปิดประตูก่อนปิดประตูก่อน
ประตูก็
โอเค
โอ้ เปิดสองข้างลมเย็นเลยนะครับเนี่ย
ครับ
อ๋อพอปิดประตูเสร็จก็เปิดประตูเล็กได้
ครับ เบาะพวกนี้ ถอดได้ชั้นนี้ถอดได้
ตรงนั้นถอดได้
ครับผม
ทำเป็นที่นอนก็ได้ที่เก็บของก็ได้
ใช่ ถอดได้
ประตู อ๋อสรุปแล้วคือประตูสองหน้าต่างสองข้างนี่พอๆกันเนาะ
ครับ
อันนั้นขยับมาข้างหน้าอันนี้ขยับไปข้างหลัง
ครับ อันนี้ติดประตูฉุกเฉิน
มัน
อันนี้ติดประตูเข้า
ติดประตู ทางขึ้น
ใช่
อ๋อครับ
<laughs>
ครับ นี่ก็เรือนใหม่
ครับเรียบร้อย
ใช้ได้หมดแล้วอันนี้มันมีแอร์ไหมไม่มีหรอกใช่ไหม
ครับ ไม่มีครับเดี๋ยว ยาแกไปจัดการใส่แอร์บ้าน
ครับ ใส่แอร์บ้าน
<laughs>
อ๋อนี่มีพัดลม
ครับ
ดูดอากาศเหรอ
ใช่ครับ
นี่ดูดเข้าเนี่ยใช่ไหม
ดูดออกครับ
ดูดออกเหรอ
ใช่ พัดลมตัวนี้สวิตช์ตัวนี้
เรือนใหม่ก็ สวยงาม โปรเฟีย เครื่องนิ่ม ติดง่าย นี่ก็จะปิดหน้าต่าง โอ้โช้คแข็งมากเลยครับ โช้คแข็งมาก อันนี้ปิดอีกข้างหนึ่งปิดข้างซ้ายเมื่อกี้ปิดข้างขวานี่ปิดข้างซ้าย ออกมาแล้วครับ ครับตอนนี้ก็ รถก็มาถึงอู่ช่างหน่องแล้ว ช่างหน่องจะทำอะไรต่อแน่เนี่ย
ครับ เดี๋ยวจะเช็คน้ำมัน ระบบน้ำมันต่างๆน้ำมันเกียร์เฟืองท้าย
เช็ค น้ำมันเกียร์เฟืองท้ายน้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่อง กรองโซล่า
กองโซล่ากองเครื่องเปลี่ยนให้หมดเลย
ครับ ใช่ใช่เช็คใหม่หมดทำ
อ๋อ ฮะก่อนเดินทางใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ ตอนนี้ อยู่ที่อู่ช่างหน่องนะครับ ร้านอู่ชื่อ
โคนใจพ่าย
ประโคนชัยผ้าเบรก
ครับผมครับ
ครับ ถ้าใครมีรถเสียจะซ่อมหรือจะใช้บริการช่างหน่องก็ โทรเรียกช่างหน่องได้ที่ 0837265627 ช่างหน่องมีรถสไลด์ไปรับถึงบ้านเลยถ้ารถวิ่งไม่ได้
ครับผมครับ <laughs> ครับผม <laughs> ครับ
ครับผม เดี๋ยวคันนี้ก็จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้าย นั่นเบรกเช็คไหมเช็คด้วยใช่ไหม
ครับ ใช่เช็คหมดเลย
เช็คหมดเลยก่อนที่จะเดินทางไปจังหวัดอุดรธานี
ครับ ครับ
ครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่อุดรนะครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ช่างหน่องครับสวัสดีครับ ครับ นี่คือรถสไลด์ช่างหน่องนะ ถ้าใครมีปัญหารถเสียตามทางตามอะไรก็โทรหาตามที่ผมแปะเบอร์ไว้ให้เลย ช่างหน่องไปรับถึงบ้านราคาไม่แพง ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดียามค่ำคืน วันนี้ผมก็จะเดินทางไปธุระที่จังหวัดอุดรธานี เอารถไปส่งเขา โดย ใช้รถ บรรทุก ฮีโน่ซีรีส์700บรรทุกรถไปครับ เอาขึ้นรถสไลด์ไปเลย สวัสดียามค่ำคืนช่างหนอง
ครับผม
ช่างหนองจะพาไปไหนเนี่ย
วันนี้จะพาไปเที่ยวอุดร
เที่ยวอุดร
<laughs>
อ๋อไปกินของอร่อยหรือว่าหรืออะไรเนี่ย
เออวันนี้จะเอารถไปส่ง
ได้
เฮียจอมทัพครับ
เลิกงามยามดีใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับผม
เลิกงามยามดี นี่เราไปรถอะไรรถสไลด์บ่
ครับรถครับรถยกรถท้ายลาดเขาเรียกท้ายลาด
รถท้ายลาก
ครับผม
ซี 12 ล้อเล็ก
12 ล้อครับ12ล้อ
12ล้อ นั่งนิ่มเลยเนาะ
ครับนิ่มนิ่มนิ่ม
นิ่ม นิ่มมาก นั่งเหมือนนั่งรถทัวร์เลยอะ
<laughs>
ไม่รู้สึกเลย
รถ10 ล้อแต่นิ่ม
ครับ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวอุดรกันคืนนี้
ใช่ ฟ้าสางที่อุดร
กว่าฟ้าจะสางก็ต่างถิ่นที่จังหวัดอุดรธานี
<laughs> อันนี้ฟ้าสางที่อุดร
ครับ ครับ เดี๋ยวเราเจอกันตอนเช้านะ
ครับผม
ครับผมครับเดินทางต่อครับ
<laughs> ครับ ครับครับสวัสดีครับ
พอวิ่งวิ่งมาแล้วก็ พวกโซ่พวกสเตย์มันหย่อน
เออเจ
โชเฟอร์เขาก็เลยไล่ตึงตึง ตึงโซ่ตึงอะไรนะ หลุดเหรอมันหลุดเหรอ รถเลื่อนไหมล่ะ เลื่อนหน่อย อันตราย รถเลื่อนหน่อยนึง ไล่ตึงสายพานหมดเลย รถขยับตัวไปนิดหนึ่ง ดีนะที่เราจอดเนาะ ครับ สรุปแล้วหน้าฝนก็อันตรายนะ สเตย์หลุดทุกเส้นเลยรถวิ่งมาเหลือแต่โซ่ โซ่ใต้ท้องไม่หลุด แต่สเตย์หลุดหมด โชเฟอร์เขาบอกว่าต้อง จอดดูเรื่อยๆ ครับ รถหนักต้องเข้าด่านช่าง
89 ตัน
19 ตัน
เหลืออีก11 ตัน
ครับตอนนี้เราก็มาถึง จังหวัดอุดรธานีแล้ว กำลังจะเอารถลงรถสไลด์ฮะ มาถึงแล้วมาถึงบ้านเจ้าของใหม่แล้วครับ สวนน้ำสิริยาปาร์ค ครับ เดี๋ยวผมแจ้ง FC ก่อนเนาะว่า ทำไมถึงไม่ขับมาทำไมถึง เอาขึ้นเทรลเลอร์มาอะไรเงี้ยครับ ก็คือว่ารถก็ขับได้ปกตินี่แหละ แต่พอดีว่าไอ้รถเทรลเลอร์คันนี้เป็นรถที่อำเภอประโคนชัยเนี่ย ก็รู้จักกัน เขาจะไปรับรถ เกี่ยวข้าวที่ อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานี ก็เลยได้จังหวะ โอกาสพอดีเลย ก็เลยเอารถ มินิบัส เอารถมินิบัส บรรทุกรถมินิบัสมาด้วย อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ารถของเราอะ ทำ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่า ขาดอย่างเดียวคือยังไม่ได้ทำทะเบียน พอดี เจ้าของใหม่เขาจะเอาไปทำเองอะครับ ก็เลย ได้จังหวะพอดี เอาขึ้นรถเทรลเลอร์มา ก็ ตอนนี้ก็ถึงจุดหมายปลายทางแล้วครับ อันเดี๋ยวเอา ทางผมก็จะเอารถไปส่งให้ลูกค้าก่อน ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ รถ กำลังจะถอยลงแล้ว ลงเสร็จแล้วครับ ตอนนี้เราก็มาถึง อุดรธานีแล้วบ้านตาดใช่ไหม
ใช่วัดป่าบ้านตาด
วัดป่าบ้านตาด กำลังจะเอารถไปส่ง ให้ลูกค้า เขารออยู่ที่บ้าน อากาศดี ครับ
ฝนตกชุ่มฉ่ำ
สวัสดียามเช้าที่
อบต
เอา
เทศบาลตำบลบ้านตาด
เทศบาลตำบลบ้านตาด ตอนนี้เสร็จภารกิจแล้ว เป็นไงช่างหน่อง โอเคเลยเนาะ
ครับเจอคนดีมากครับ
ประทับใจ เจอคนดีมาก
ครับแกเป็นคนที่เยี่ยมมากดีมาก
เป็น คนเยี่ยมมากแต่ไม่ต้องเปิดเผย
ไม่ต้อง
เขาไม่ให้เปิดเผย ครับ ก็ ตอนนี้เราก็ จะได้เวลากลับแล้วจะไปทำอีกภารกิจหนึ่ง
<laughs>
<laughs> เดินทางต่อ
เออ
น้ำก็ไม่ได้อาบ
เออ
หน้าก็ยังไม่ได้ล้างเลย
เออ
เอาไปไปไป
ไปก่อน
ไปก่อนไปก่อน
น้ำเยอะแยะ <laughs> ฝนตก <laughs>
ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ให้ก็จบแค่นี้แล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ